สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็คือมาวัดป่าม่วงเนาะ คือ หมอมเพิ่นบวชใหม่ก็บวชหาพระเยซูศิลาสิทธิ์นั่นล่ะก็ได้มาเล่นน้ำหมอมเนาะมื้อนี้ก็สิได้ขนของขน หมอนขนหยังลงมา นี่ คือเพิ่นเป็นอบตอยู่ไสก็หมอม อบต
อยู่เทศบาล ขามทะเลสอครับเอ้ยเทศบาลพันดุงอยู่โคราชครับอำเภอขามทะเลสอ
โอ้อยู่โคราชเนาะได้ลางานมา15มื้อก็มาบวชให้พระเยซู ครับชมวิวเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ ทิวทัศน์งามนกส้มนกเนาะครับส้มนกงามเนาะ นกมาหากิน หอย เพิ่นว่านกคอกกาก ครับด้านนั่นก็คือสะพานขวมไปบ้านคำฮุงเนาะครับ สะพานขวมไปบ้านคำฮุงเสียมหากันกับ บ้านหนองแสงหมู่15เนาะบ้านโนนสลาทอง นกครับนกหลายหลายครับทางนั้น นกมาหากินเนาะเป็นร้อยๆตัวพุ่นละ เป็นท่าเรือซื้อปลาครับสถานที่นี้ ทางนั้นก็เป็นเกาะเนาะครับเป็นเกาะผู้ใดอยากได้กุ้งสิก็ไปส่วนเอาตาม เป็นเกาะพักอีโตกเนาะ มองไม่นั่นก็คือสถานที่เป็นหาดบั้งไฟเก่าเนาะถ้าหาก มียามบุญบั้งไฟมาเพิ่นก็พากันจุดบั้งไฟอยู่สถานที่นี้เนาะ เป็นบุญบั้งไฟตกแต่ละปีเนาะปีนี้น้ำสิบกหรือบ่เท่านั้นเนาะ เพิ่นเอาบุญประเพณีสุปีครับบุญบั้งไฟอยู่ วัดป่าม่วงบ้านหนองแสงเนาะหมู่2ครับ ก็เลยพากันขน ของลงมาศาลา คือหมอนเนาะหมอน ก็ แอดก็เลยมา พาท่านผู้ชมมาชมวิวเนาะมาชมวิว ตาม ที่เป็นธรรมชาติเนาะครับ ทางนี้กับน้ำบกลงเพิ่นก็ปลูกมันได้อีกเนาะ ครับ พาไปชมนกหลายเทื่อหนึ่งอีกทางพุ่นเนาะ ช่วงแอดบวชเนาะครับช่วงปีกายนี่ก็มาอยู่กุฏหลังนี้เนาะครับ ปีกายก็มาอยู่กุฏหลังนี้ กุฏหลังนั้นก็คือได้เฮ็ดเป็นกวงเนาะเอาเหล็กมาเฮ็ดกวงคือเฮ็ดเป็นโครงเหล็กแล้วก็ปลูกต้นดัดใส่เนาะ ปลูกต้นดัดใส่แล้วก็ มันก็ติไปตามต้นดัด ไปตามโค้งเนาะต้นดัดเนาะ ถ้าหากเราปลูกต้นดัดใส่ ครับพาท่านผู้ชมชมวิวอีกเทื่อหนึ่งเนาะชมวิวงาม นกหลายครับนกคอกากเพิ่นว่ามาหากินบักหอยเนาะ นก ครับวิวงามครับอยู่บ้านหนองแสงครับ ครับเป็นนกหลาย ชมสถานที่ด้านนั้นอีกเนาะ ครับ คือ ก็ได้ตัวเด็ดมาฝากเนาะครับมื้อนี้เป็นบุญเนาะ อยู่ในขันน้ำมนต์เนาะครับขันน้ำมนต์ก็คือได้13เนาะครับ ได้1331อยู่ขันน้ำมนต์มื้อนี้ก็ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะก็คือวันที่16มื้อนี้เนาะครับ มาลุ้นนำกันวันที่16มื้อนี้ก็ที่ ออกมื้อนี้เนาะ16วันที่16มีนา ก็คือที่ออกมื้อนี้ ท่านผู้ชมได้ยินก็ฟ้าวเด้อครับเด้อ1331เนาะครับ ส้มนกเนาะครับนกหลาย ทางพุ่นก็มีแต่นกเนาะครับตามแง่เข้าไปพุ่นมีแต่นกเนาะ เป็นแง่เข้าไปทางพุ่นเขาเอิ้นแง่เนาะเป็นหอม มีแต่นกเป็นได้100 200ตัวเนาะครับเนาะนกเนาะ ทางพี่ก็บินไม้เรื่อยเนาะครับบินไม้เรื่อย ทางพุ่นก็เป็นภูสิงห์เนาะครับเดี๋ยวเห็นมัวๆเนาะแดดอากาศ แดดม่วนก็เลยบ่แจ้งเนาะครับ เป็นภูสิงห์ คือ1331เนาะครับเนาะอยู่ในขันน้ำมนต์ พุทธมนต์ เมื่อคืนนี่เนาะ เพิ่นมาสวดพระพุทธมนต์เมื่อคืนนี่ก็ได้3113ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมมาชมมาลุ้นนำกันว่าวันที่16มีนานี่ ที่ออกตัวนั้นแท้บ่เนาะ เพิ่นว่าก็เคยออกตามขันน้ำมนต์อยู่ซั่น เคยได้อยู่เรื่อย ขันน้ำมนต์เพิ่นจุดยามใดก็ออกอยู่ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่วัดหนองแสงนี่ล่ะตำบลสำราญใต้นะ เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็เคยจุดยามใดก็เข้ายามนั้น งวดนี้ก็เลย พอดีได้บังเอิญมา บุญเนาะ บุญสวด ตั้งมงคลเมื่อคืนนี้ พุทธมนต์เมื่อคืนนี้ก็ เพิ่นจุด ธูป อยู่ในขันน้ำมนต์ก็ได้31ครับท่านผู้ชมได้3113เอามาซื้อกลับก็ได้ที่จริงก็ได้31แต่หัง13นำเนาะซื้อกลับ เพิ่นว่าบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า ช่วงนี้พาท่านผู้ชมชมวิวเนาะครับเนาะ มีแต่นกเนาะครับนกหลายหลายครับทางพุ่น มาเรื่อยๆเนาะครับมาเรื่อยๆตามฝั่งตามท่าเรือมานี่เนาะ บินมาเรื่อยๆขวบมาทางพุ่นเนาะ ครับทางนี้ก็ มีกล้วยเนาะครับเพิ่นปลูกกล้วยไว้ก็ เจดีย์นี่ก็คือปู่เนากับปู่เฮียงเนาะครับอยู่ทางในเนาะ แล้วติดพาท่านผู้ชมเข้าไปชมอีกทีหนึ่ง คืออยู่ในสถานีที่ก่อนๆแอดก็เคยได้มาบวชอยู่นี่เนาะ ก็ได้มา ปฏิบัติปัดกวาดเพิ่นอยู่ทางในอยู่เนาะ มื้อนี้ก็สิเข้าไปกวาดให้เพิ่นอีกทีหนึง พอได้มาหาเพิ่นแล้วก็สิไปคารวะเพิ่น ครับ นกหลายเนาะครับเนาะ วิวงามครับสถานที่นี้เนาะเป็นที่ เด็กน้อย ฮอดยามสงกรานต์เนาะบ่ว่าอยู่บ้านใดเนาะขี่รถมาจอดแล้วก็ พาลูกพาเต้ามาเล่นคล้ายๆคืออยู่หาดดอกเกดเนาะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายเป็นทั้งหมดเลยครับดินทรายคือฝน คือน้ำบกลงสิเพิ่นก็ไถเนาะ ไถปลูกมันเวลาน้ำท่วมมาก็มีแต่ดินทรายเนาะครับเป็นหาดทราย คล้ายๆคือจั่งหาดดอกเกดนี่เนาะ เวลาลูกหลานอยากเล่นน้ำสงกรานต์เพิ่นก็พามานี่ล่ะฮอดบุญบั้งไฟ ยามบุญบั้งไฟเพิ่นก็มานี่เนาะเป็นหลัก จูดบั้งไฟเนาะ เอาบุญบั้งไฟทุกปีครับบ้านหนองแสง สะพาน มันถนนหนทางวางหันเนาะเสียมต่อบ้านคำฮุงลัดไปนาย่อขวมไปทางดงน้อย โนนทันดงน้อยข้ามแพเนาะไปสหัสขันธ์ได้ ออกจากบ้านหนองแสงเนาะ คุ้ม โนนศาลาทองเพิ่นว่าคุ้มโนนศาลาทอง เสียมต่อกันกับ บ้านคำฮุงเนาะเสียมต่อกัน ครับนกหลายเนาะครับ ส้มนก ครับทางนี้ก็หลายนก บินไปทางพู้นเนาะหากินบักหอยเพิ่นว่าหากินหอย หากินกุ้งกินซิว ครับ พาท่านผู้ชมขึ้นไปชม ปู่เนาะไปคารวะปู่เนาะ อยู่เทิงเจดีย์เพิ่น ครับ ลมเย็นดีครับอยู่นี่ครับลมแห้งตลอดเนาะ พาท่านผู้ชมไปชมทางในปู่เนาะ ข้างในนี่ก็ บ่มีผู้มากวดเนาะครับลมแห้งช่วงนี้กวดแล้วก็บ่แล้ว ใบไม้ก็ร่วงลงเรื่อยๆเนาะ พาท่านผู้ชมไป คารวะปู่เนาะ